สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม TG ToNy_GospeL กับคลิปที่จะมาบอกสั้นๆว่าช่องผมตอนนี้นะครับมีการสมัครสมาชิกเป็น YouTube Member แล้วนะครับผมพามๆนี่จะมีปุ่มตรงนี้ครับเป็นปุ่มในการสมัคร แล้วก็นี่ครับ อันนี้เป็นโพสต์ชุมชนครั้งแรกที่เป็นเฉพาะสมาชิกผม สวัสดีครับวิวินะครับผมดูหน้าผมสิ <laughs> การสมัครสมาชิกของผมนะครับก็จะมี3 tier ประมาณนี้ก็จะมีคนรู้จัก 35 บาทต่อเดือน คนรู้ใจ 80 บาทต่อเดือน ครอบครัว 300 บาทต่อเดือน ซึ่งจะมีป้ายที่จะเป็นป้ายผู้สนับสนุนขึ้นด้วยนะครับผมจะเปิดรูปให้ดูชัดๆนะว่าจะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือรูปของขั้นแรกเป็นโน้ตคาเบ็ด3ชั้น ขั้น2คาเบ็ด2ชั้น ขั้น3คาเบ็ด1ชั้น ขั้น4โน้ตตัวดำขั้น5โน้ตตัวขาว ขั้นสุดท้ายโน้ตตัวกลม นี่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นอัตราส่วนจังหวะของโน้ตดนตรี และอีกอันหนึงก็คือเป็นอีโมจิพิเศษที่สามารถส่งให้ในช่องแชทได้นะครับ ก็จะเป็นแบบหัวกลมๆ หัวโกรธหัวเมา หรือหัวแบบน่ารักน่ารักประมาณนั้นนะครับผม และอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือนี่ครับครอบครัว 300 บาทต่อเดือน มันจะเป็นการสมัครโดยที่จะมีคลิปที่เป็น footage ที่ยังไม่เคยเผยแพร่มาก่อนด้วยนะครับผมอย่างเช่น ตอนนี้ผมกำลังอัพคลิปที่เป็นคลิปเฉพาะสมาชิกเท่านั้น มันคือคลิปนี้ใครที่อยากจะดูแล้วก็อาจจะต้องสมัครเพื่อดู footage เหล่านี้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสามารถกดยกเลิกได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ก็คือรู้สึกว่าเออถ้าไม่ค่อยคุ้มแล้วก็เอาออกก่อนก็ได้นะครับ เป็นคนรู้จักรู้ใจ หรือครอบครัวก็เลือกเอาตามสะดวกเลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ผม TG ToNy_GospeL ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ